เวลาขันปุ๊บเนี่ยพอขันตรงนี้สุดปุ๊บนี่เสร็จก็จะบิดหัวมันนิดนึงแล้วก็มาขันฝั่งนี้ต่อ แล้วก็มาขันฝั่งนี้ต่อ ทั้งๆที่มันก็เกลียวเดียวกันแต่ว่ามันต้องเพิ่มความแน่นแบบอันนี้แน่นแล้วอ่ะไม่มั่นใจมาหมุนตรงนี้ต่อเผื่อว่าตรงนี้ไม่แน่นแล้วก็มาหมุนต่อ แต่จริงๆอ่ะมันเป็นวงเดียวกันสามรูมันแล้วแต่ถนัดจริงๆอ่ะมันเป็น balance กันสมมุติว่าเราขันใช่ไหมสุดตรงนี้ปุ๊บเราขันตรงนี้รูหนึ่งถ้าเราขันแบบแน่นไปเลย เนี่ยแน่นไปแล้วเนี่ย เพราะบางคนก็จะมาหมุนรู ขันอีกซึ่งมันแน่นไปหมดแล้ว นี่ เพราะบางทีพอเขาย้ำตรงนี้เพื่อว่าปากตรงนี้เวลามันจับดอกอ่ะมันเหมือนมันจับไม่สนิทอ่ะมันเอียงข้างหนึ่งอ่ะต้องมาเช็ค พอดีดอกมันเอียงเนี่ยแต่ถ้าจับดอกตรงกลางศูนย์มันเป๊ะๆหมุนทางไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมานั่งไล่เวลาคลายคุณคลายรูเดียวทำไมคุณไม่หมุนมาคลายทีละรูทีละรู มันวงเดียวกันหมดเลยจริงๆมันไม่ต้องเอาหมุนรูเดียวก็ได้ แต่ดอกมันต้องตรง center เฉยๆถ้าไม่ตรงมันจะเกยกัน เหมือนปากมันปิดไม่สนิทอ่ะ ดังนั้นจะมีผลทำให้ดอกส่ายหรือจับดอกไม่อยู่